เปิดช่อง
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel คำสิง Family ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวดอยสุเทพค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะรอขึ้นลิฟต์เพื่อขึ้นไปบนดอยสุเทพ เพราะว่ามีคนแถวนี้เดินไม่ไหว โบเดินไม่ไหว
แม่
อ๋อแม่ โอเค ไป น้องภูผู้ตื่นเต้น ใครตื่นเต้นที่สุดโบ๊ทจ้ะ
อุ้ยมาแล้ว
มันคือลิฟต์ที่ไม่ได้อย่างเงี้ย มันคืออย่างเงี้ย ดูดิ ไปยังไปแล้ว ว้าว ว้าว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 
มันเหมือนลิฟต์เหมื
เหมือนลิฟต์อย่างเงี้ย
อนขึ้นอะไรนะ
สไลเดอร์
รถไฟเหาะใช่ไหม
เออ
ประมาณ
ใช่ นี่นะคะเราขึ้นลิฟต์มาแล้ว เราก็เจอวัดพระธาตุดอยสุเทพ ถูกไหมถูก วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ อยู่บนดอยสุเทพ แต่ว่าเราน่าจะเดินขึ้นเนาะเมื่อกี้
เบนลืมตาดิ
เฮ้ยลืมแล้ว เฮ้ยจำได้แล้ว วัดนี้แหละที่คิมเบอร์รี่มาถ่ายรูปอ่ะ อยากถ่ายรูปกับคิมเบอร์รี่อ่ะ
3ขอยืนใหม่อีกรอบนึง
คนส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูปกับ
พระธาตุดอยสุเทพ
ธาตุ พระธาตุดอยสุเทพเรียกว่าวัตถุโบราณนะครับ พอเรามาปุ๊บพอโบ๊ทมาปุ๊บโอ้โหถ่ายกับโบ๊ทเยอะ วัตถุสมัยใหม่
ถ้ามุกไม่ขำไม่ตัดออก
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เปิดเสียงอีกนิดนึง ดังไปหรือ
สุวรรณ เจติยังเกสาวะละมังทะลุ
อีกนิดนึง
คังวรัญญ ธาตุงสุเทวนามกัง โมชะปะทามะวะลังอปายะนิวะละนังอะระหังสังฆโสปะนัง ภาวนา ภาวนาเหรอ เออ ก็ได้ พร้อมเดินจากไปเพราะ
นี่สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะคะ อันนี้คือวิวบนวัดดอยสุเทพนะคะ แต่ให้ตากล้องถ่ายเถอะ ไม่อยากมองเท่าไหร่ จะเป็นลม ในเมื่อไม่มีใครลงเลยที่บ้าน เบสก็ต้องเป็นตัวแทนคนครอบครัวคำสิงแฟมิลี่มาลงให้ทุกคนดู ไป
เอาก็วิ่งหนีแล้วอ่ะ
ถ้าเกิดก้าวผิดขั้นก็คือแบบ กิ้งไปเลยนะ
กล้องตกทุกอย่างตก
เออถ้าก้าวผิดขั้นอะระวังนะตากล้องอะ
เออเนี่ยก็จะไอ้ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนที่แล้วนะคะเราอยู่กันที่โป่งยาง <laughs> โป่งยางจังเกิลนะคะที่เชียงใหม่พูดไม่ค่อยถูกนะไม่ใช่คนเชียงใหม่
โปงยางสักอย่าง
จะบอกว่าเดินขึ้นไปอ่ะคือใส่รองเท้าแตะไงถ้ารองเท้ามันหลุดลงไปอ่ะ ดูดิ ตากล้องแล้วทำไมจะจับทำไมอ่ะตากล้องจับทำไมอ่ะ
ไม่เอา <laughs> กลัว
นี่คือตากล้องนะคะ
มันน่ากลัวค่ะทุกคนลองมองไปค่ะ น่ากลัว
เออ
พอไหมโบ๊ท
ทำแสงทำแสง
พร้อม 100% ครับ
ชอบนักชอบหนาจริงๆนะโบ๊ท
พร้อมเดินจากไป
เฮ้ยมาแล้ว
ไปแล้วโบ๊ท
รู้จักครับ
ใครอ่ะ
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 ไปแล้
ได้แล้ว
ว
เอ้ย
พอครับพอ ไปได้
ตีลังกาด้วยจ้า
ทำไมอ่ะ
ทำได้ไงวะทำได้ไงวะ
เดี๋ยวเอาตีลังกาอีกจ้า
คอยทีคอยที
ตีหน้าไม่ได้นะ
ส่งอีก
เฮ้ย
อีก ส่งมาที่สุด ส่งมาที่สุด ตีลังกาสองรอบติดกันสองกัน
ทำไม่เป็น
ติดกันสอง
อุ้ย
เกือบสองอันอะ ถ้าบอสแกว่งไปอะสองอันแน่
มีแค่นี้นะที่เล่นตั้งนานเลยเล่นแค่นี้นะ
เออ
ไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้
เออ
ไหนคอยทีคอยทีคอยทีกระโดดตีลังกา
มันฟุบมันฟุบ
อีกทีสุดท้ายแล้วจะปล่อยแล้ว
<laughs> อีกสูงอีก
ไม่ต้องจับดิเชือกอ่ะ
ว้าว ว้าว
แต่ลองปล่อยมือนี้ลองปล่อยมือ
มันปล่อยไม่ได้
ลองเชื่อพี่ กระโดดแล้วค่อยปล่อยมือตอนตีลังกา
โอ้
เร็วเร็วทำเพื่อคนดูได้ปะ
ทำไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
กลัวคอหัก
สงสารว่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้นะคะ ก็คือขึ้นไปสุดใช่ป่ะแล้วมันก็จะเหวี่ยงเราลงมาแบบชิงช้านิดนึง โบ๊ทไม่ยอมเล่นก็เป็นหน้าที่เบสอีกแล้วเพื่อ2 ล้านไงเฮ้ยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแต่ว่าพี่เขาบอกมันเป็น safe นะคะห้ามถือกล้องเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะไม่ได้เห็นหน้าเบสตอนกรีด
เห็นครับต้องซูมเลยครับ
ซูมเหรอไม่ต้องซูมหรอก
ไม่ทันแล้วครับ
พี่ปิดเตรียมปิดหูเลยหนูกรีดอ่ะ
ได้เลยครับ
เห็นไหม
สนุก น่าซื้ออีกบัตรเนาะ
เมื่อกี้กลัว ตอนนี้เอาแล้วเริ่มชินละ
เราซื้ออีกบัตรเนาะ ต่อไปนะคะเราจะเล่นรถไฟคือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ว่าทุกคนมาต้องอยากเล่นอันนี้มันจะเป็นรถไฟที่เป็นราวที่แบบข้างๆเป็นต้นไม้เป็นเขาอะ ถ้าใครเคยดูในเน็ตก็จะเคยเห็นแล้วแต่วันนี้เราจะมาเจอของจริง ซึ่งมันสามารถ speed รถได้ว่าเราอยากให้มันเร็วหรือมันช้าแต่ว่าเราเอาเร็ว <laughs> อ่ะเราเร็วเลย
แป๊บนึงกูกลัวหมวกหลุดอ่ะ
อ่ะน่าเร็วๆ อย่าแกล้ง อุ้ย โอ้ my god ว้าวว้าวว้าวโอ้ยมึงไม่ผ่อนวะ น้ำลายไหลน้ำลายไหล ลดความเร็วเขาบอกให้ลดความเร็ว
ให้มันช้า
เขาสโลว์ของเขาเองหรือเปล่า
ปล่อยมือ
เคยเล่นอันนั้นปะล่องแก่งอะ เฮ้ยไม่มีน้ำปะวะเขาหลอกเราปะเนี่ย
นี่แหละ
อย่าพูดคำหยาบดิเฮ้ย
อุ้ยหมด เฮ้ยขอโทษ
จะเสียวขนาดไหนก็ห้ามหลุดคำหยาบ
ข้างหน้าน่ากลัวปะ
เฉยๆนะ รู้แล้วทำไมเขาถึงกรี๊ดมันเหวี่ยง
มันเหวี่ยงตรงเข้าโค้งอ่ะแล้วแบบใส่สุดอ่ะ
ทุกคนต้องมาเองตอนแรกเบสดูไปก็ว่าโอ้มันจะเสียวมันจะเสียวหรอมันก็แค่อะไรแบบรถไฟธรรมดาไม่ได้มีโหดอะไรมากเล่นตีลังกาพอมานั่งแล้วมันเหวี่ยง
ไม่กล้านั่งหน้าแล้ว
<laughs> ขับเขาเมื่อกี้เราก็กรี๊ด กิจกรรมสุดท้ายค่ะก็คือเดี๋ยวโบ๊ทจะขับเขาเรียกว่าอะไรนะ
โกคาร์ drift
โกคา
โกคาร์ด drift
โกคาร์ด drift
ก็ go-kart drift ไง
อ่านข้างหลังในป้าย
เออ
โอเคอ๋อ go-kart คาร์ด โอเคว่าโอเคให้ถูก
เราเหยียบ
กองเชียร์กองเชียร์เชียร์โบ๊ทเร็วเชียร์โบ๊ทแข่งกับ VS พนักงานโอ้ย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 
รอทีนึง
อยากเล่นอีก รออะไรอะมันสิ
มากเลยดิก็จบคลิปวันนี้แล้วนะคะอย่าเพิ่งดีขอเกริ่นก่อนว่าเราจบคลิปแล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพปิดคลิป
เดี๋ยวขอเกริ่นก่อน
เกริ่นเสร็จแล้ว
เอาเหรอ เร็วจัง
อย่าลีลาโบ๊ท1 2 3ไม่ต้องเอาตังค์สักบาท1
คือวันนี้ก็ปิดคลิปแล้วสวัสดีครับ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย
จุ๊บๆรักนะ
จุ๊บจุ๊บรักนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย